มินตากาซิมะม่าตอบคอมเมนต์คอม,มเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นวามีหน้าทงใหญ่หาไม่ได้ตลอดมาดิแต่ว่าอ่านซือบ่ได้ดอกนะยาถา้าถ้าว่าเป็นผู้ยิ่งหรือว่าผู้ทายเนะาะเฮาเฮาบ่ได้คิดคือคือเจ้ากัแล้วกันเนาะแล้วเจ้ากับย่าเอาความคิดของเจ้า มาใส่คิดว่าคนอื่นสิเป็นคือเจ้าเนาะอือกบรูว่าม,นมน่นผ้แม่นเผู้ยิ่งหรือผู้ท้ายเนาะมีหน้าทงเง่หาไม่ได้ตลอดบ่ได้เพิ่นววาซส่นะอือย่าคิดว่าตัวเองเจ้าของเป็นแบบนั่นแล้วก็คนอื่นสิเป็นคือเจ้ามันบ่เมนเน่นหอกเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะเมื่อนี้มาพ่อกับสาวมินตารักตังไว้นะคะเนาะเมื่อนี้มินตากะเปิดผัพมากลั่งสิไปตลาดเนาะมาหอดเครื่องทางแล้วเนาะ <c oughs> ใกล้จะหอดตลาดแล้ว <c oughs> เป็นวัดเสียงข้อแหบๆเ,เนาะ ันวัดเมื่อคืนกับฝนตกดีดีเมื่อคืนนี้เนาะอ่ามานีี้่ะเดินข้างโต้ใกล้จะหอดใกล้จะถึงตลาดแล้วจะใส่แมตแน่เนาะมันอาการมันเย็นนี่ตาลกกับกล่องให้เดินนะอืออันนี้มาหอดกลองข้างเดียวใกล้จะถึงตลาดแล้วเนาะ เดี๋ยวมิตาสณซีให้เบิ้งตอนนั้นพ่อใหญ่สัมธิพ่นมาอันเนาะเพิ่นนอนอยู่หมองใดว่าเพื่นที่ตังแด้บนี่นี่ตรงนี้แหละมีเงินทักสัมติภาพใกล้ๆเอาไปเน่หมีกะอยู่ใกล้ๆในตลาดนี่แหละแต่ว่าลืมบอกเพิ่นว่ามันติดกับตลาดนะ อันนี้มีหอตลาดแล้วอันนี้มันก็จะถึงตลาดแล้วตลาดหญงตลาดใน,ดน,ใดในสิียบุรีเนาะอันนี้นข้างเขาไอที่จริงขเขาจ้าขายเนี่ยอยู่เนี่ยกินที่ทั้งนี้ อันนี้ข้าเจาจะเก็บอีลรถขันขันละโซ่ผ่าเบึงตลาดฝนตกหลายเยียกเปียกมาเลยอันนี้กล่องเท่าแดง ของสิบพันแ <Jade. S 1> กงไส่ไก่ดังไฟมาตอบคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะเพิ่นว่ามีหน้าทงใหญ่หาไม่ได้ตลอดมาดิ แต่ว่าอ่านซื้อบรได้ดอกยาถ้าถ้าว่าเป็นผู้ยิ่งหรือว่าผู้ทายเนาะเฮาเฮาบรไดคิดคือคือเจ้ากันแล้วกันเนาะแล้วเจ้ากับย่าเอาความคิดของเจ้ามาใส่คิดว่าคนอื่นสิเป็นคือเจ้าเนาะอืมกาบรูว่าแม่นผู้ยิ่งหรือผู้ทายเนาะ มีหน้าทงใหญ่หาไม่ได้ตลอดบ่ไเด้เพ่นวานซี่นะอือยัคิดว่าตัวเองจะคของเป็นแบบนั่นแล้วก็คนอื่นสิเป็นคือเจ้ามันโบแมนดอกเนาะ่บล้ว่เป็นผู้ใดเนาะนี่มันเป็นคอมเมนต์น,นี้โลโก้สีฟ้าอันนี้เนี่ยมีหน้าทงใหญ่หาไม่ได้ตลอด่าสันเดยกับ่บล้ว่าแม่นผู้ยิ่งหรือผู้ชายเนาะอืม ฝากไว้ให้เจ้าคิดเดอออย่าว่าแต่อนันเจ้าของเป็นแบบนั้นและคนอื่นก็สิเป็นคือเจ้ามันโบแมนคอมเมนต์ช่องนั้นแล้วก็มาคอมเมนต์ช่องนี้เว,ว้าแบบเหมือนคือจังเ้าเป็นกะลีเนาะ เาบอได้คิดเป็นแบบนั้นเฮาบอเป็นแบบนั้นบอคิดแบบนั้นบอเคยคิดบอเคยมีความคิดคือเจ้าฮะเนาะมีแต่เจ้าอะไรความคิดแบบนั้น กับบรูว่ามันผููยิ่งหรือผู้ไา้เนาะแต่ว่าผููยิง่งผููยิ่งกันแล้วแต่แต่ว่าหา้าบัวเป็นคือเจ้ากันแล้วแต่เนาะถ้าว่ามันผูน้า้เนาะก็คือแบบผู้ชา้ซัวซซะเนาะที่มักมักผู้ญิ่งแบบนี้ ผู้สางสัวๆผู้หญิงสัวๆแหละถ้าว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ผู้โหมามันผู้หญิงหรือผู้ชายนั่ะนะไอคิดว่าแต่เจ้าของนี่เหรอเห็ุได้ทุกอย่าง เอาหน้าหน่อยหน้าทงหง่ไปหากินแต่ว่าช่วงนี้ค่อยฝ่าเซล,ลผ่าโบาค่อยได้ตอบคอมเมนต์แต่การสิพญายามตอบอยู่หรอกสิพยายามพญายามตอบอยู่ เพราใหญ่สำมฤทธิ์ก็มากว่าให้คอยว่าเออเจ้าคิดแบบใดคิดแนวใดว่าเคยคิดดอกคิดแบบนั้นหรือเรื่องซัวๆนะเขาโบเมนผู้ยิ่งขายตัวย่านเต่เฮาไปคิดแบบนั้นเข้าไปคิดดอกผู้ใส่ผู้ใา,ายกับคือกันนางคนจะคลอมเป็นจะค้อมแบบนั้น มักแบบนั้นมักเรื่องแบบนั้นด้านนั่นแล้วก็มาเว่าให้เข้าคิดว่าเฮ้าเป็นแบบนั้นมันบแน่แมนความคิดแต่ละคนบ่คิดคือกัน10คนกับบคิดคือกัน ผู้เฒ่าถ้าเห็นคอมเมนต์แบบนี้นะเออเขาเว้ามากแบบนี้ความเขามากแบบนี้คิดว่าห้าสิีคิดไปคือเขาหันนะอืมที่จริงห้อง่บเคยมีจิตใจเ้อง่เคยคิดแบบนั้นดอก่เว้าแล้วก็โบ,บ่บเ,เคยคิดแบบนั้นอืมบ่เคยคิดแบบคือเขาเว้าหัน กินเขาน้ำกันเด้อจ้า มื้อนี้เป็นคิดแบบอยากกินผักกาดที่เป็นผักกาดที่มันคมคมเสียงอาบน้ำอีโม่ืตนมสายสาย แกงแบบบ้านๆเลยบ่ได้ใส่อีหยังใส่แต่เกลือไปนัวมากินแบบนี้ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้กันเนาะเื่อกันคลิปหนาพอกันคลิปใหม่เนาะยังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณที่ติดตามใหม่ขอบคุณที่ติดตามเก่าเนาะยังไดก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะมนีก็คงลาไปก่อนสบายดี